หน้าเซเว่น ติดอยู่ในรถออกหยังบ่ได้มั้ง โอ้ เป็นหยังหลายบ่น้อ อ่า น่ะ กำลัง กำลังสิออกมารถโรงบาลมาแล้ว ได้ยินแต่เสียงนอนอยู่ในบ้านนะคะ ประตูฝั่งนี้ก็ล็อก อ่า ออก ออก ออกมาแล้ว อ๋อ น่าสิชน เออ ชนท้ายรถพ่วงอะ
เขาไม่ชนได้ ไอ้ไปบอกฝั่งนี้เขาชนเมื่อกี้
บ่มั่นใจเด้อค่ะแม่นรถพ่วงบ่ ว่าเป็นรถเก๋ง
เบรกไปบ้างไอ้
อ่า น่าจะเป็นรถพ่วง บ่เห็นเด้อป้ายทะเบียน
ยังเคยตูดสิบล้อนี่
ตามตูดเขาแล้วเขาจะจอดอยู่
ฮะ
เขาเขาจะจอดเขา
อ่า
โอ้ เลี้ยวมา
เขาเขาเลื่อนเดินหน้าไปฮะพี่ ได้ปึ้งเลย
มาเบียด
เบียดแล้วแต่ตามจะขึ้นนี่เลย ตามคักๆเนี่ย
ได้ยินแต่เสียง เสียงดังบ่แห้ง
บ่ได้ ไปไหนไปโรงพยาบาลแล้ว
กำลังไปค่ะ
เมาบ่
ยิง
อ๋อ
เราอาจจะงงว่าเรากินเลี่ยนมาหรือเปล่าหรือน้ำมันทางตรงเลย
โอ้มาเนี่ย ไอ้ มันฝนตกมันตะตก
โอ้เราอาจบ่เห็น
มานี่แหละ เออใส่แก้ฝนตกเดี๋ยวเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้
ทะเบียนรถแกอันนี้ได้แล้วบ่เห็น
เนี่ยติด รถเขาจะจอดอยู่ซื้อกินเขากันหมด
เขาเซเว่นครับ
เออ
กินเลี่ยนมานี่ผมคิดว่า
หน้าลาดเลยหม้องกลับรถ รถพ่วง